สวัสดีกันด้วยนะครับกับช่องนายช่าง ซ่อมได้นะครับ วันนี้เดินทางมา เอ่อนครศรีธรรมราชครับผม นะครับบรรยากาศ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อ่าอำเภอเชียรใหญ่ นะครับอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เดินทางมากับเอ่อ รถช่างนะครับรถช่าง นะครับมา ตรวจเช็คตู้แช่นะครับ ซ่อมตู้แช่นะครับ ก็ เลยอยากจะถ่ายรูปนะครับ ดูบรรยากาศบ้าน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 นะครับบ้าน นะครับ ก็แถวนี้น่าจะเป็นนาเก่านะครับน่าจะเป็นนาเก่า นะครับเพราะว่า นครศรีธรรมราชเมื่อก่อนก็ทำนาเป็นอาชีพหลักนะครับ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สด อย่าไลฟ์เลยครับ สัญญาณภาพไม่ชัดนะครับ ก็อำเภอเชียรใหญ่นะครับ อีกประมาณไม่เคยมานะครับ หรือว่าเคยมาเคยผ่านนะครับอำเภอเชียรใหญ่ แต่ไม่ได้ตั้งใจแล้วว่าจะมาเชียรใหญ่แล้วก็จอดรถนะครับน่าจะเป็นทางผ่านนะเชียรใหญ่นะ น่าจะทางผ่านสายล่างออก สงขลานะครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญทางนะครับ ก็อีกประมาณสัก สิบห้ากิโลเมตรนะครับถึงตัวอำเภอนะครับ ก็เป้าจุดหมายก็คืออำเภอ เชียรใหญ่นะครับในตัวอำเภอเป็น โลตัสนะครับ โกเฟสเชียรใหญ่นะครับสาขาเชียรใหญ่ อ๋อถ่ายบรรยากาศก็อาชีพของเขาน่าจะเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์นี่เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวนะครับบรรยากาศยัง แถวบ้านๆนะครับยังไม่มีความเจริญมากมายนะครับ อาชีพหลักก็น่าจะมีปาล์มนะครับดูสวยไม่สวยครับดูสวยไม่สวยได้อยู่ครับได้อยู่ครับ บ้านครับบ้านสวยนะครับ อ๋อ เอ่อ เป็นปาล์มน้ำมันนะครับมีปาล์มน้ำมัน แถวนี้จะเป็นปาล์มนะครับแล้วก็ทุ่งนานะครับ รอบๆจะเป็นปาล์ม แต่ว่าเขาผมไม่มั่นใจว่าใกล้กับเขาอะไรนะครับ ก็ไม่ไม่คุ้นทางจริงๆนะครับทางนี้นะฝั่งนี้นะครับ ก็ถ่ายรูป ให้ชมนะครับก็ สำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมนะครับ ตอนถ่ายนะครับเจ็ดธันวาคมนะครับ เจ็ดธันวาคม หกอะไรนะหก หกหกแล้วนะครับหกสองตัวนะครับเจ็ดธันวาคมหกหกนะครับ ก็สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ยังตกแล้วก็อากาศก็ครึ้มๆขับรถผ่านมาวันนี้ไม่ไม่ไม่เจอแดดเลยนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับ มาเชียรใหญ่ใช้เวลาการเดินทาง ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับขับรถไปเรื่อยๆนะครับ พอฝนตกนะครับขับเร็วไม่ได้เลยนะครับอันตราย ดูนะครับตัวนี้เป็นเป็น เอ่อ ปาล์มนะครับแต่ว่า สวนนี้น่าจะไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีลูก รกนะครับ ปาล์มนี่ต้องดูแลให้ดีมากกว่านี้เป็นน้ำคลำนะครับน้ำคลำนะครับ ถ้าแถวนี้น้ำขังประมาณประมาณนี้จะได้ ปาล์มไม่เต็มไม่เต็มที่นะครับ จริงๆปาล์มถ้าเกิด ปลูกในที่น้ำคลำนะครับไม่เหมาะนะครับ เรา เข้าไปจัดการยากนะครับบริหารยาก นะครับต้องยกร่องนะครับยกร่องให้มันมีให้มัน ไม่มีน้ำเข้ามาขังนะครับ ถ้าน้ำขังก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับ ก็ปาล์มก็เป็นพืชที่ภาคใต้ปลูกอยู่นะครับ ภาคอื่นผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ถือว่าปาล์มเยอะนะครับแล้วก็แถวนี้เขานิยมเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นเลี้ยงวัวนะครับ ก็มีคนเลี้ยงวัวเยอะนะครับ ศรีวิชัย ตรงนี้ก็เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าตำบลอะไรนะครับแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ปาล์มน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากสายตานะครับ ปาล์มน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวนยางไม่ ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมียัง แล้วดูก่อนนะครับว่า ประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับนครศรีธรรมราชนะครับ เออเห็นไหมมีทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมว่าเขาแถวนี้เขาจะเลี้ยงวัวเยอะนะครับรู้สึกว่านะครับ เลี้ยงวัวเยอะ ครับ ก็ขับไปกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับเพราะว่าถนนแถวบ้านๆนะครับ ตรงนี้เป็นทางรถสวนเราต้องหลบก่อนนะครับ สิบล้อมาเบี่ยงก่อนนะครับ ทำสะพานทำทางใหม่ตัดติดสะพานครับเดี๋ยว รถได้เดี๋ยวครับ ถ่ายรูปด้านนอกดีกว่านะครับรู้ชัดเจนนะครับ ดินน่าจะเป็นดินทรายนะครับอย่างนี้นะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับที่ถ่ายอยู่นะครับ ก็ฝั่งโน้นน่าจะเป็นนาเก่า ก็ปลูกปาล์มนะครับปลูกปาล์ม ปลูกปาล์มก็แสดงว่านครศรีธรรมราชปาล์มเยอะมากครับ ใช้ทางเบี่ยงสวนประมาณนี้แล้วถ้าเกิดรถเยอะแล้วทำทำไงนี่มันไม่มีไฟแดงไฟไฟเขียว นะครับมันเป็นทาง เส้นเดียวนะครับดูนะครับรถกำลังมาเดี๋ยวเราจะออกแล้วนะครับ ลุ้นอยู่นะครับเราจะออกแล้วนะครับ เขาน่าจะรู้ทางนะครับดูกัน เอาตรงนี้นะครับถ่าย เห็นชัดเจนนะครับ ต้นไผ่นะครับตรงนี้เป็นคลอง เป็นคลองนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ เชียรใหญ่นะครับก็ยังสมบูรณ์มากนะครับ เห็นธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์นะครับ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างชัดเจนเลยนะครับนะครับ นี่เชียรใหญ่ครับอำเภอเชียรใหญ่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านป้ายนะครับ เอ่อตำบล แม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เอ่อ เขาโทรมา เรื่องงานนะครับ ไม่รับสายครับไม่รับไม่รับไม่รับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ครับตอนนี้อยู่ในเชียรใหญ่เลยนะครับกำลังจะเข้าเมืองหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับ จี พี เอส เอาโทรศัพท์มาใช้อยู่นะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับ ก็ น่าจะเข้ามาไปในตลาดเชียรใหญ่หรือเปล่านะผมไม่ทราบนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่รับครับไม่รับ นะครับถ่ายรูปดีกว่านะครับ ก็เข้ามา ซ่อมตู้แช่นะครับที่เชียรใหญ่นะครับ โอเคนะครับขี่รับสายนะครับเราถ่ายรูปอยู่ครับ กวนไม่เข้าเรื่องครับ ดูนะครับเชียรใหญ่หรือเปล่าเอานี่ครับตัวเมืองเชียรใหญ่หรือเปล่า นะครับลุ้นกันดูนะครับก็ขอจบการถ่ายแค่นี้นะครับเพราะว่าดูแล้วมันเข้าไปในเมืองนะครับมันไม่มีอะไรแปลกตาเมืองก็เหมือนกันหมดนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับครับครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับช่องนายช่างจำได้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ว่า